โอ้ลงไปเลยครับพี่น้อง โอ้ ลงไปแล้วลงไปแล้ว ลุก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 เลยโอ้โห อะหลมมาเรื่อยๆครับพี่น้อง หลมมาเรื่อยๆหลมมาเรื่อยๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พามาเบิงเจ้าฮิตาชิครับ จี เอ็กซ์ หนึ่งสามศูนย์ ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ อยู่ไหลทางครับ โอ้ลงไปเลยครับพี่น้อง โอ้ ลงไปแล้วลงไปแล้ว ลุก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 เลยโอ้โห น้ำ เป็นน้ำมายาลาบยักษ์ครับ น้ำพวกนี้คายากครับ อันในโต๊ะอยู่หน้าไผ่แล้วโอ้ยสอครับ กำจัดหยาครับ คนกับมหานเขาไก่ครับน้ำใหญ่ปักเจ็บ โอ้เล่งแบบเสียงแห้งครับ ข้างในก็จะเป็นรถไถครับ อันนี้เป็น แอล สี่สิบ ครับ ตอนนี้หล่มกองดินครับ เคลียร์พื้นที่ครับ ปรับระดับหน้าครับหล่มกองดินครับ แอล สี่สิบ กับ แอล ห้าสิบ ครับ ท่อซิ่งทั้งสองคันเลยครับ เสียงดังดีครับนุ่มๆเลยครับ นวลหูดีครับ รถคันนี้นะกี่ชั่วโมงบนทันไลครับยังใหม่อยู่ โอ้ โอ้โห ใส่ได้อยู่ครับ เอา หล่มกองดินครับโอ้ถือว่าแรงดีกันนะครับ ใส่ท่อสิ่งนี้มันสิโล่งครับมันสิเพิ่มขึ้นมาอีกครับแห้งมากครับ ซาสังเกตครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง แอล ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบกับลมคือกันครับเฮ็ดเป็นคันครับ โอ้คันนั้นไต่เลย ไต่ขึ้นไปเลย รถหกล้อมาดำแล้วก็ ปรับเป็นคันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ อันนี้เป็น แอล ห้าสิบ ครับ คูบูต้าทั้งคู่ครับโอ้ เจ้าฮิตาชิก็ เบิกปลาครับโอ้ อันนี้ แอล ห้าสิบ ครับเสียวเหมือนกันนะครับนี่เวลาไตนี่ครับมันอันตรายเลยครับมันเอียงครับดินมันมักเสลงครับ ประมาทบ่ได้เลยครับเวลา เพราะว่ามันเป็นดินที่เอามาถม ใหม่ๆครับมันบ่แจบครับ โอกาสรถที่สไลด์ลงนี่ก็มีสูงครับ ต้องใส่ความระมัดระวังครับ ล่มไปเรื่อยๆครับ อ่ะ โอ้โห ท่อซิ่งเหมือนกันครับคันนี้ อ่ะ แดดแห้งขนาดครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่ายโมงกว่าครับ สุดยอดเลยครับความแดด อ่ะ ลมมาเรื่อยๆครับ ลมมาเรื่อยๆครับ โอ้เป็นบรรยากาศแบบว่า สามพลังครับ ทำงานพร้อมๆกันครับส่วนรถหกล้อได้กลับไปแล้วครับ เหลือแต่รถไถครับ รถแม็คโครครับ เก็บงานครับตอนนี้ บอกว่าเป็นงานแถมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียงแล้วเสียวนะครับพี่น้อง เสียวเลยครับ นี่ครับต้องซิกรถขึ้นให้ได้ด้วยครับ อืม เอา อ่ะลมมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ลมมาเรื่อยๆลมมาเรื่อยๆแมคโครทรหดขนาดนี้ครับนะบ่มีแอร์เลยครับนะ ดีเลยแอร์ตายครับ อ่อนจัดเลยครับแต่ว่าคนขับนี่สู้สุดยอดครับ อืม มาเรื่อยๆครับ โอ้โห พอมันโล่งครับ พอมันโล่งรถมันก็แล่นได้กว่าเก่าครับ อ๋อ แห้งดีครับ อ่ะ เมฆมาบังดวงอาทิตย์น้อยหนึ่งแล้วครับ แดดแห้งพี่น้องเอ้ย อ่าดูบรรยากาศครับโอ้ดันดินครับ อ๋อตอนนี้ก็เอิ้นว่ากระแทกขั้นครับเพื่อให้มันแน่นครับ อ่า ไหลมามองหันมันต่ำ อ่ะ บรรยากาศ เก็บงานครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งเจ้ารถขุดครับที่นี้ของฮิตาชิ ประมาณแปดสิบแปดแรงม้าครับ โอ้น้ำมันไฮดรอลิกเยิ้มหมดคันเลยครับ น้ำไมยราบครับ เอา เจ้าฮิตาชิทำงานแล้วพี่น้อง ญี่ปุ่นครับ บูมยาวดีครับ คันหน่อยอยู่แต่ว่าบูมยาวดี โอ้ เอา น้ำครับ พยายามนะกระจูดครับ ให้ออกจากสายไฟจังหน่อยครับ เกาเรื่อยๆครับอ่า โอ้ ไมยราบ ได้ลาบเป็นหน้ากองแล้วทีนี้ อ๋อ เออ อ๋อ เริ่มปรับแล้วครับ เฮ็ดให้รถแล่นได้แล้วครับ ปรับคัน ปรับเป็นคันใหญ่พอสมควรครับให้รถสามารถไต่ได้ครับ แต่ว่าก็เสียวกับฝั่งนั้นมันเลิกครับสูง โอกาสรถสิไหลมีสูงครับ ต้องระมัดระวังครับ โอ้ยไงง่อมมาสั่น คนขับว่าไงร้าย อ๋อ อ้าวตอนนี้ก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ ป่านขั้นใหม่ครับ ป่านขั้นใหม่ เอาทอขึ้นมาใหม่ครับ ขาดแล้วขาดอีกครับ อ้าวงัดท่อขึ้นมาแล้ว เจอท่อแล้ว วางท่อใหม่ที่บัดนี้ เออโอ้โห ไต่ขึ้นมาแล้ว เบิ่งโสมหนาคนขับครับฮ้อนชิบหายครับ บอกว่าดีเลยแอร์ตายครับ โอ้โหโห เสียวครับเสียวพี่น้อง เสียวเหมือนกันนะครับ เอา หมุนครับหมุน อันตรายครับ มันไกลสายไฟฟ้าแรงสูงครับ มีทั้งสายเน็ตสายอะไรทุกอย่างครับ โอ้ ต้องเอาดินส่วนนั้น มาถมในนี้อีกครับ เอา โอ้ เอาเสร็จภารกิจครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ผ่านแล้ว สุดยอดครับผม ขอบคุณทีมงานทุกๆคนครับ พบพอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ